คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเกิดจากความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาจริงๆนะคะสำหรับคุณอุ้ม ลักขณาค่ะก็คือศรัทธาในองค์พระแม่ลักษมีเป็นอย่างมากเลยจนล่าสุดค่ะเธอเตรียมเปิดร้านกาแฟสายมูแล้วก็เทวาลัยให้ผู้คนได้ไปกราบไหว้ขอพรด้วยเออเอาสิคุณผู้ชมโดยนักแสดงสาวบอกกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าครั้งนี้ลงทุนไปกว่าแปดหลักเลยทีเดียวนะเรียกว่าเข้าเนื้อสุดๆเลยค่ะแล้วก็ตั้งใจทำด้วยโดยด้านล่างตึกนะเปิดเป็นร้านกาแฟสายมูค่ะซึ่งจะเปิดให้บริการนะตามอินสตาแกรมคุณอุ้มเลยนะยี่สิบพฤศจิกายนนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนด้านบนตึกค่ะจะเปิดเป็นเทวาลัยทุกคนเนี่ยได้มากราบไหว้ขอพรกันจะเปิดปีหน้าอันนี้รอติดตามกันด้วยซึ่งการมาทำสถานที่มูในครั้งนี้ค่ะเพราะอยากให้ทุกคนนั้นที่ทุกข์ใจเนี่ยแล้วก็ไม่สบายใจได้มากราบไหว้ขอพรพระแม่ต่างๆแล้วก็ได้รับพรสมหวังดังที่เธอได้รับจากพระแม่มาโดยตลอดค่ะซึ่งภายในเทวาลัยที่เธอสร้างนี้คุณผู้ชมฟังดีๆนะรวมไว้หมดเลยมีทั้งพระแม่ลักษมีพระแม่สุรสวดีพระแม่กาลีพระแม่อุมาเทวีแล้วก็พระพิฆเนศปางมหาราชาโชคค่ะพระศิวะแล้วก็พระนารายณ์ด้วยคุณผู้ชมค่ะเจ้าตัวนะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาลงทุนทั้งแรงทั้งกายแล้วก็แรงใจด้วยนะเพื่อสถานที่มูแห่งนี้ยอมรับว่าเครียดสุดๆเลยค่ะเครียดจนถึงขั้นไส้ติ่งอักเสบคุณผู้
อืม
โอ้โฮ
ชม ไส้ติ่งอักเสบเนี่ยเข้ารับการผ่าตัดนี่เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเลยนะเออแต่เชื่อว่าหลังจากนี้นะมันจะต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะเชื่อว่าธุรกิจตัวนี้ค่ะเป็นสิ่งที่พระแม่ประทานให้เธอเพราะเธอเนี่ยทำจากความศรัทธาไม่ได้หวังหากำไรจากความเชื่อของคนจ้า
ค่ะ
แต่อุ้มก็เชื่อว่ามันต้องมีอะไรดีจริงๆเพราะว่า เราตั้งใจทำในสิ่งที่ดีอะค่ะแล้วอุ้มก็ไม่ได้คิดว่าอุ้มจะมา เขาเรียกนะทำมาหากินโดยการที่คิดกำไรเกินควรจากจากการที่ความศรัทธาของคนนึกออกไหมคะอุ้มไม่ได้คิดตรงนั้นไม่ได้ไม่ได้จะมาเป็นพาณิชย์ถ้าเป็นอย่างนั้นพระแม่ก็คงโกรธนะอุ้มทำมาจากความรักความศรัทธาจริงๆแล้วก็ อยากให้ทุกคนได้ได้ได้รู้ถึงบารมีของท่านแล้วก็เหมือนเป็นที่พึ่งทางใจอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เป็นเป็นจุดที่ทุกคนมาแล้วมีแต่พลังงานดีๆกลับไปอะไรเงี้ยค่ะบางคนอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจเศร้าใจอะไรไปคือตัวอุ้มเองอ่ะ มีเรื่องมีเรื่องอะไรชอบฟ้องแม่ คือเรารู้สึกเหมือนองค์แม่เป็นแม่เราอีกคนนึง
นะคะก็เป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชมอ่ะเมื่อสักครู่เราถามคุณผู้ชมไปนะคะว่าเป็นไงบ้างค้าขายตอนนี้ค่ะ
ค่ะอืม อืม ค่ะ
มีแฟนคลับในเพจไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่าแม่ค้าที่ทำสแกนไม่ผ่านก็ขายของแย่เหมือนกันค่ะเขาไปจ่ายร้านที่รับสิทธิ์คนละครึ่งหมดนะคะเราค้าขายยากมากเงียบสุดๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้หรือว่าใครอยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่องการทำมาหากินนะคะอย่างที่บอกไปยุคนี้นะคะเป็นดารา
อืม อืม
จะสวยหล่ออย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้นะคะต้องขยันด้วยอย่างสาวจันจิเนี่ยแหละค่ะก็มาเป็นแม่ค้าเต็มตัวละค่ะนะคะตอนนี้หันมาเอาดีเป็นแม่ค้าขายกระเป๋าค่ะก่อนหน้านี้ก็ไปไลฟ์ขายของเทศกาลเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะนะอย่างที่ทราบกัน
ค่ะ จ้า
เรียกว่าขายกระเป๋าขายดีขายดีค่ะแบรนด์กระเป๋าที่ทำค้าขายเนี่ยโซเอาเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ล่าสุดนะคะพี่ออนผู้สื่อข่าวของเราไปเจอสาวจันจิมาค่ะก็เลยถึงถามถึงความปังช่วงนี้เพราะว่าเธอบอกว่าความรักก็ดีขายของก็ปังซึ่งจันจิบอกว่าดีใจที่ทุกคนมาสนับสนุนและช่วยอุดหนุนธุรกิจของเธอทำให้ตอนนี้ก็ก็มีภาพในหัวกับหุ้นส่วนว่าอยากจะพัฒนาแบรนด์ให้ดีขึ้นและเติบโตมากขึ้นส่วนเรื่องที่จะชวนมาริโอนะคะแฟนหนุ่มเนี่ยมาร่วมหุ้นหรือว่าผุดธุรกิจด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะเจ้าตัวบอกว่าพักก่อนค่ะ
อืม เออ ค่ะ
เพราะไม่มั่นใจนะคะกลัวว่าทำไปด้วยกันแล้วเกิดปัญหาแน่นอนนะคะเพราะว่าเรื่องทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่รายละเอียดมันเยอะแค่พี่มาริโอเนี่ยมาช่วย support ก็พอแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นแม่ค้าเต็มตัวแบบนั้นได้เลยไหม
โอ้เป็นแม่ค้า ได้ค่ะก็ก็งานในโซเชียลครึ่งหนึ่งเป็นแม่ค้าอีกครึ่งหนึ่งค่ะ
อืมภาพในหัวเรามันจะแบบโอ๊ยมันจะต้องทำอะไรอีกไหมอะไรแบบนี้
โอ้ เอาจริงจิแบบตัวจันจินะจันจิค่อยๆคิดแบบโอ๊ยวันนี้วันนี้เป็นยังไงมากกว่าแต่ในส่วนของน้องๆนะคะน้องบีที่จะบริหารซะส่วนใหญ่นะเขาจะมองภาพไปไกลเราจะทำเปิด shop นู่นนี่นั่นแล้วน้องบอสก็คิดว่าเราจะมี shop ใหญ่
ชวนพี่โอมาทำหรือว่าแบบอะไรแบบนี้แบบว่าชวนเขามาเป็นแบบหุ้นส่วนไหมหรือเปิดอีกแบรนด์นึง
โอ้ ไม่เคยคิดเลยค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าจิก็รู้สึกว่าเราต่างคนต่างทำงานกันอยู่แล้วแล้วบางทีคุยกันปกติบางทียังแบบคุยกันไม่รู้เรื่องก็มีถ้าเราทำงานกันเราอาจจะเกิดการเออจิก็เลยคิดว่าเอองานงานหมายถึงถ้ามีให้ช่วยช่วยได้แต่ว่าเราจะไม่เอามารวมกัน
ส่วนเรื่องความฝันของจันจิก็มีนะคะนางบอกว่านางจะมีบ้านหลังหนึ่งเอาไว้เลี้ยงสัตว์อยู่กับธรรมชาตินะคะเท่านี้ชีวิตก็มีความสุขมากๆแล้วล่ะค่ะฟังเสียงอีกหน่อยค่ะ
เออ ค่ะ อืม
อยากเก็บเงินให้ได้เยอะๆอยากมีความปลอดภัยในชีวิตมากกว่าจีรู้สึกว่าการการมีเงินเนาะมันทำให้เราใช้ชีวิตด้วยความปลอดภัยอะหมายถึงเราไม่ได้ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้เราจะ มีตังกินข้าวไหมมีบางทีแบบเราทำงานมาเหนื่อยๆเราอาจจะมีอิสระในการไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยค่ะ
มันต้องมีสักกี่สิบล้านกี่ร้อยล้านอ่ะ
โอ้ เอาให้เยอะที่สุดค่ะคือจีก็ไม่เคยตั้งเป้าว่าจะมีเท่าไหร่แต่ว่า ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแบบก็คาดหวังว่าถ้าถ้าได้เป็นร้อยๆล้านอะไรเงี้ยก็จะคงคงจะปลอดภัยจริงๆคงได้มีชีวิตที่ปลอดภัยแต่ว่าสุดท้ายแล้วบั้นปลายคือเราคาดหวังว่าจะมี บ้านที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ <laughs> แบบบ้านเป็นธรรมชาตินั่นคือสิ่งที่จริงๆคิดไม่ได้คิดว่าอะไรอลังการเลยแค่ ธรรมชาติอบอุ่นแค่นั้นเลยค่ะ
เป็นการวางแผนชีวิตของแต่ละคนนะคะ
ค่ะ อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ
อืม
คุณผู้ชมยังจำได้หรือเปล่า เป้ยปานวาด ที่ออกมาร้องไห้ต่อหน้าสื่อมวลชนนะคะ เรื่องที่เล่นภาพยนตร์ไง หลายคนก็สงสัย
อืม
อุ้ยเป็นมาจากสาเหตุอะไรนะคะ
นี่ไงช็อตนี้ไงเออ
หลังเจ้าตัวค่ะมีปัญหากับ เอ่อ เจ้าของหนังไง จนต้องประกาศถอนตัวแบบสายฟ้าแลบเลยคุณผู้ชมนะ
อืม
ผ่านมาสองเดือนค่ะ ตอนนี้เรื่องนะ เริ่มคลี่คลายลงแล้ว เพราะว่าเราได้คำชี้แจงจากพี่ทรายเจริญปุระค่ะ ที่เป็น acting coach หนังเรื่องนี้ค่ะ โดยพี่ทรายเนี่ยเปิดเผยว่าหลังจากเกิดเรื่องนะ ก็มีการเปลี่ยนตัวจากเป้ยปานวาดมาเป็นแป้งออนจิรา ซึ่งก็ได้เข้าฉากถ่ายทำไปพร้อมกับเจนนี่เทียนโพสุวรรณเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนปัญหาในกองถ่ายก่อนหน้านี้เนี่ยระหว่างผู้จัดกับสาวเป้ยนั้นทางพี่ทรายค่ะ อันนี้พี่ทรายบอกว่าพี่ทรายไม่ทราบรายละเอียดจริงๆ แต่ได้แต่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นค่ะ
เรียบร้อยดีค่ะไม่มีอะไรปิดกล้องไว้แล้วเรียบร้อยค่ะก็ก็ก็เรียกว่าอะไรอ่ะพี่แป้งก็ รับทราบเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
บอกอย่างนี้ว่าทรายไม่รู้เรื่องดราม่าก่อนหน้านี้เนาะที่เป้ย
ไม่รู้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วใน part ของทรายที่เป็น acting coach อะค่ะเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้มีส่วนกับฝ่ายจัดการ ทางฝั่ง จัดการกองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ เห็นไลฟ์ก็เห็นไลฟ์พร้อมทุกคน
มากันที่เรื่อง
คุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครพนมกันบ้างดีกว่าตามนักร้องสายบุญแล้วก็สายมูน้องเต๋าภูศิลป์คุณผู้ชมไปทำบุญใหญ่บวงสรวงพญาศรีสัตนคราชกันนิดนึงค่ะต้องบอกว่าน้องเต๋าภูศิลป์เนี่ยเป็นนักร้องที่เขาชอบทำบุญมากๆอย่างที่เราได้ทราบกันดีนะล่าสุดค่ะถือฤกษ์งามยามดีจัดพิธีบวงสรวงซิงเกิลใหม่มนต์ฮักหลวงพระบาง ถวายองค์พญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนมค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยและคนลาวนั้นศรัทธาโดยมีนักร้องสาวรุ่นน้องเนี่ยหนิงหนิงคำพนางมาร่วมงานนี้ด้วยนะคะบรรยากาศในงานค่ะมีคณะสายบุญที่นับถือองค์พญานาคมาร่วมพิธีมงคลร่วมบุญเป็นจำนวนมากคุณผู้ชมปีนี้น้องเต๋าเนี่ยนะจัดพิธีบวงสรวงเพลงใหม่เป็นปีที่สามแล้ววิแสดงว่าปังต้องมาจัดที่นี่
อืม ค่ะ
ซึ่งทุกครั้งค่ะก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเสมอมาครั้งนี้ก็พิเศษมากๆเลยค่ะได้นำผลงานเพลงใหม่มาร้องให้กับองค์ปู่พญาศรีสัตนคราชได้ฟังแบบสดๆด้วยนะซึ่งหลังจากที่ถวายเครื่องบูชาเสร็จแล้วคุณผู้ชมนี่แหละชาวบ้านตาดำๆแบบเรารอช่วงไฮไลท์เลยนะคะมีการจุดธูปเกิดขึ้นคุณผู้ชมไปดูซะก่อนการจุดธูปของน้องเต๋าเนี่ยงานบุญใหญ่ขนาดนี้
อืม ค่ะ อืม
ไปส่องเลขอุ๊ยยังไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะยังยังไม่อ่า
ค่ะชุดตัวเลขอา นะคะ
นั่นแหละคุณผู้ชมค่ะใครเห็นเลขอะไรก็ตามแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะจ๊ะ
ใช่ อะ มาดูเรื่องราวของพ่อเอ๊ะ ระเบียบวาทะศิลป์กันดีกว่านะคะ
อืม
นอกจากจะเป็นหัวหน้าคณะวงหมอลำชื่อดังแล้วนะคะ
ค่ะ
พ่อเอ๊ะยังมีอีกหนึ่งความฝันนะคะ ที่เป็นความฝันตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ แต่เพิ่งมีโอกาสได้ทำตอนอายุเลขห้าแล้วค่ะ
อืม อะไรคะพี่
นั่นก็คือการเป็นนักแสดงนั่นเองนะคะ
อืม
พ่อเอ๊ะแกก็เล่าไปยิ้มไปนะคะ ว่าตอนเด็กๆมีความฝัน อยากเป็นดารา พูดง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ อยากออกทีวี อยากแสดงแสดงเนี่ยแหละค่ะ
อ้อ
พอวันนี้มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตัวเองฝันไว้ ก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะให้สมกับที่ทางช่องไว้วางใจนะคะ
ค่ะ
ถึงจะผ่านการแสดงมาบ้างนะคะ แต่ก็ยอมรับว่าถ้าในแวดวงละครเลยจริงๆก็ยังเป็นน้องใหม่ค่ะ ยังต้องพัฒนาในอีกหลายๆด้านค่ะ แล้วก็ดีใจมากละครเรื่องล่าสุด คุณผู้ชมได้ดูไหม เรื่องนี้สนุกมากนะคะกระแสตอบรับดีมากแกเล่นเป็นตัวร้าย
อืม โอ้ ตกใจ คิดว่า คิดว่าเป็นพระเอก
โอ้
หน้าขนาดนี้คิดว่าเป็นพระเอก
แฟนหมอลำเจอหน้าตอนนี้ไม่ชมนะเกลียดกันทั้งนั้นเลยนะคะไปไหนใครก็ทักเนี่ยค่ะแต่ว่าเป็นบทบาทแค่ในละครนะ
เออ อ้าว แสดงว่าแกแสดงดี
อ๋อตัวจริงแกน่ารักค่ะนะคะแต่จากความฮอตเนี่ยแหละค่ะทำให้โดนค่ะโดนคนไม่หวังดีค่ะแอบปลอม
อืม
Facebook เป็นพ่อเอะค่ะ
อ้าว
ทักไปนู่นนี่เนี่ยคุณผู้ชมดูที่หน้าจอเนี่ยอันนี้ไม่ใช่พ่อเอะเอะภักดีระเบียบวาทศิลป์เนี่ยไม่ใช่เลย
เออ แค่รูปโพรไฟล์มันก็แปลก
ค่ะ
ๆ แล้วอย่าไปหลงเชื่อ
ใช่ คนตามก็น้อยคุณผู้ชมนะคะ
เออ
พร้อมฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะว่าถ้าใครเจออะไรแปลกๆเนี่ยช่วยกด report ไม่ให้มันระบาดไปกว่านี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็หายเหนื่อยนะเพราะว่ามันเป็นความฝันที่พ่ออยากเป็นนักแสดงตั้งแต่เป็นหนุ่มๆอยู่แล้วพอได้มีโอกาสมาแสดงแล้วเราก็พยายามที่จะแสดงให้เต็มที่เราก็เลยอยากทำให้เต็มที่เราไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยคิดแต่ว่าทำไงมันจะดีทำไงคือคนถึงจะชอบทำไงถึงคนจะรักทำยังไงคนถึงจะเกลียดเราก็จะคิดแค่นั้นคนที่เขาติดตามผลงานเราเขาก็ชื่นชมนะแต่บางคนที่เขายังไม่รู้ตัวเราเขาก็ด่า
คนด่าแล้วว่าคนเขาอิน
ก็ก็จะประมาณนั้นแหละ บางวันก็คือรถไปจอดไม่เห็นพ่อหรอกแต่เห็นแต่รถเห็นแต่รูปพ่อติดอยู่ข้างรถก็ด่าชี้หน้าด่าใน ด่ารูปในรถนั่นแหละ เฟซบุ๊กปลอมดีว่าเราเราเราเห็นทันเห็นทันก็เลยได้สกัดได้ทัน
อืมนะคะระวังกันไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะมา
อะคุณผู้ชม
ดูกันต่อนะคะ
เออ
เรื่องราวของอ่านี่มาเลยนะคะ
อา
ตอนนี้เนี่ยค่ะหลายคนใช้ชีวิตกันค่อนข้างหนักนะคะทั้งเรื่องการทำงานในแต่ละวันค่ะ
ค่ะ อืม
ล่าสุดนะคะแจ๊กกะลีนได้ไปงานเปิดตัวโรงพยาบาล S Spine and Joint นะคะกับนักร้องหนุ่มหล่อตลอดกาลขวัญใจหลายๆคนค่ะเขามีวิธีใส่ใจดูแลตัวเองยังไงกันบ้างตามแจ๊กกะลีนกันมาเลยค่ะ
ค่ะ
ใจเธอยิ้มได้อีกครั้งคือสิ่งที่ฉันนั้นหวังเป็นที่สุด และจะเคียงข้างเธอ
เป็นยังไงบ้างคะโชว์จากหนุ่มหล่อตลอดกาลอย่างพี่ก้องสารัตน์นะคะและตอนนี้แจ๊กกะลีนก็อยู่กับพี่ก้องเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีครับแจ็คกะลีนครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้องโชว์เมื่อสักครู่สนุกมากเลยนะคะถามพี่ก้องดีกว่าค่ะความรู้สึกแรกนะคะที่ได้มาเป็นตัวแทนบอกเล่าเรื่องราวของโรงพยาบาล S Spine and Joint แห่งนี้ค่ะ
อย่างแรกก็รู้สึกขอบคุณนะครับ ขอบคุณแล้วก็ยินดีรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทางโรงพยาบาล S P I Enjoy เชิญผมมาเป็น brand ambassador ตั้งแต่เดินเข้ามานี่ก็ได้รับการดูแลการต้อนรับที่ดีมากๆ เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลกระดูกสันหลังดูเข่าดูข้ออะไรโอ้โหเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยมาก คุณหมอจะมีประสบการณ์ในการดูแลเรียกว่าเป็นระดับแสนรายแล้วนะครับที่ที่ผ่านการดูแลที่นี่
พี่ก้องอยากจะบอกคนที่ร่างกายอาจจะไม่เต็มร้อยหรือว่ามีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตของตัวเองยังไงบ้างคะ
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคนเราผมเข้าใจนะครับคนที่ทำอะไรไม่ได้ดั่งที่ใจเราต้องการ ติดปัญหาที่ร่างกาย ผมอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งท้อครับ ลองมาที่นี่ครับ
ขอบคุณพี่ก้องมากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ยินดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ part ความสุขเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแจ๊กกะรีนก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมโรงพยาบาลมาด้วยนะคะ ได้พูดคุยกับแพทย์เฉพาะทางทางด้านการรักษาข้อและกระดูกที่นี่นะคะ มีทั้งเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ และนวัตกรรมสมัยใหม่ ที่พร้อมเข้ามาช่วยดูแลรักษาทุกคุณภาพชีวิตของคนไข้ให้ดีรอบด้านยิ่งขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้กลับมามีช่วงเวลาแห่งความสุขอีกครั้ง อยาก enjoy กับทุกกิจกรรมแบบพี่ก้อง เข้ามาสอบถามปรึกษากันได้ที่โรงพยาบาล วันนี้แจ๊กกะลีนลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ผู้ชมค่ะคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่คนเราเราบ่นนะดาราก็บ่นเหมือนกันพี่แจ๊คขาดาราทำไงอ่ะเอาก็ต้องออกบูธขายของสิคะเพื่อสร้างรายได้ให้ตัวเองค่ะเหมือนกับพี่บอยพิษณุนะขายแซลมอนแบบฉ่ำๆเลยจ้าเรื่องหัวจงหัวใจนี่ลืมไปหมดแล้วอุ้ยจีบใครทำยังไงอ่ะเออ
อืม ค่ะ อืม เออ
พี่บอยค่ะเปิดใจนะคะว่าช่วงนี้ค่ะต้องทำงานหาเลี้ยงลูกอย่างที่บอกค่าเทอมมันแพงไงถ้าพ่อไม่ออกมาสู้ด้วยตัวเองแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะแย่เอาส่วนกำลังใจที่ทำให้เดินหน้าต่อไปได้ในแต่ละวันก็มีแค่ลูกเท่านั้นค่ะเรื่องหัวใจขอเบรกไว้ก่อนไม่มีคนเข้าหาและไม่เข้าหาใครก่อนด้วยและถามว่าเหงาไหมพี่บอยรีบตอบเลยว่าอุ้ยพี่ไม่เหงานะพี่เนี่ยงานก็เยอะมีอะไรให้ต้องดูแลอีกเพียบเลยแล้วก็รู้สึกเฉยๆกับเรื่องความรักไปแล้วค่ะไปฟังเสียงพี่บอยกันหน่อยค่ะ
ไม่มีอารมณ์ที่จะแบบว่าจะต้องหาใครจะต้องอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันกลายเป็นแบบ เฉยๆไปแล้วอะมันเฉยๆไปแล้วอะมีไหมเหรอครับมันก็ยังไม่มีอะเพราะว่าเราก็ไม่ได้จะไปอะไรด้วยมั้งมันก็เลยไม่มีอะอืมใช่แก่แล้วด้วยใครจะมาสนใจวะ
วันนี้ขอทำทำ หรือว่าเรื่องนี้จะไม่คิดจะมีเลยจะไม่มีใหม่เลย
ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับยังไม่ใช่ตอนนี้